สวัสดีค่ะ ไปต่อกันที่ ราศีตุล ธาตุลมค่ะ เราอ่านเชื่อมโยงดวงดาววันที่ 31 สิงหาคม 2565 ค่ะ กับ ศีลเสมอมาเจอกันค่ะ ภาพรวมงานเงินรักและเรื่องราวของความรักเนื้อคู่นะคะ ภาพรวม สถานการณ์ของเพื่อนๆชาวตุลค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ยังสนับสนุนติดตามนะคะ สนับสนุนกันสม่ำเสมอค่ะ เป็นกำลังใจกัน มีความสุข กายใจแข็งแรงค่ะ มุ่งหวังสิ่งใดรุ่งเรืองก้าวหน้ากับการที่ตั้งใจลงมือทำนะคะ สถานการณ์ของเพื่อนๆชาวตุลค่ะ สิงหาคม โชคดีที่สุด นะ การเงินค่ะ เปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะ เพิ่มมาอีกค่ะ นะ ต่อยอดตั้งแต่ การร่วม กับคนรักนะคะ ร่วมการค้าธุรกิจโครงการระยะยาวตั้งแต่ 30 มีนาคม 2565 ต่อยอดมาอีก เมื่อ มฤตยูลึกลับเร้นลับ ย้ายราศี ชาวตุลเองก็ได้พบกับความโชคดี รู้คุณค่าของตนเองนะคะ ต่อยอดออกไป รวยเลยค่ะ รู้คุณค่าของตนเอง ใครไม่รู้คุณค่าของเขา ช่างเขานะ ปล่อยเขาไป เราอย่าไปยุ่ง มันเป็นเรื่องราวห่างไกลจากตัวเราและคนรัก ที่โชคดีที่สุดร่วมกันหาการเงินรายได้ ให้ของขวัญรางวัลให้กับชีวิตนะคะ การเงินกับคู่หุ้นส่วนการลงทุนโครงการระยะยาวนี่ต่อยอดมากับการงาน ดีมากค่ะ มีการเงินใช้ไม่ขาดมือ โชคดีการเงินมั่นคงเลยค่ะ ก็ได้ มีการเงินเข้ามาอีกนะคะ กับบุตรหลานบริวาร ฝันเป็นจริงค่ะไล่ล่า ทำความฝันต่อไปค่ะ ขยันหารักได้ทำการงานที่รัก โชคดีจากความขยันนะก็ต่อยอดออกไปนะกับการเงินที่มั่นคงแล้วนะ ต่อยอดออกไปพักผ่อนไปด้วยนะทำการงานการค้าไปด้วยได้ทำงานในสิ่งที่รัก มีจินตนาการสร้างสรรค์ดี ก็ลงตัวกับชีวิตนะปัญหา ไม่เข้าไปยุ่งวุ่นวายก็ห่างออกไปค่ะปัญหา การเวลาแก้ไขได้ทุกสิ่งนะคะ ให้เวลา กับเวลาผ่านพ้นไปลงตัวค่ะ ชีวิตพักผ่อนพักร้อนไปด้วยอ่ะ มุ่งไปข้างหน้าค่ะ move on ไปข้างหน้ากับการค้านะก็ได้ ทำการค้ากับคนไกลค่ะงาน ค้าขายติดต่อผู้คนหลั่งไหลมานะก็ได้ทำงาน ในฝันนะ เป็นคนชอบใฝ่รู้ศึกษาเรียนรู้ติดต่อกับคนไกลนะได้พักผ่อน นะตากอากาศพักร้อนไปด้วยนะฝันเป็นจริงลงมือทำตนเองก็ได้พบกับ การงานนะได้ลาภนะแล้วก็ความรัก ได้ทำงานศิลปะการงานอาชีพนี้ ได้รับการสนับสนุนจากคนไกลแล้วก็คนรักก็เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่ง move on ไปข้างหน้าค่ะฝันเป็นจริงเป็นนักไล่ล่าความฝันค่ะ มีญาติมิตร ที่นำผลประโยชน์รายได้มาให้ค่ะ มีการ เรียนหลักสูตรคอร์สระยะสั้นๆได้ทำมา ค้าขาย ดีค่ะ ลงตัวกับชีวิตค่ะ ไปดูคนรัก เก่าค่ะ คนรักเก่านะตนเองก็โชคดีนะ กับ การมุ่งมั่นตั้งใจหาการเงินรายได้เก่งนะคะด้วย ความรู้จินตนาการกว้างไกลนะ คิดฝันและลงมือทำสำเร็จ อีกฝ่ายหนึ่ง ก็โชคดีกับงานนะ งานหนักเหน็ดเหนื่อยแบกหามชอบแบกหามนะคนรักนะ คนไกลค่ะรุ่งเรืองมาก ผูกพันนะมั่นคงค่ะ โชคดีนี้เขาก็เป็นคนหล่อคนสวยนะคะ จันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์เป็นคนไกลค่ะได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายต่างที่ต่างถิ่นนะคะ คนมีเสน่ห์มีคนมารักมาชอบมากมาย มีความรักก็ไม่แห้งแล้ง ได้ทำการงานทุกฉลกโชคเฉลางานเกี่ยวข้องกับความสวยความงาม งานสตรีนารีอุปถัมภ์นะอันนี้ก็ได้พบกับ คนรัก ที่ ขยันขันแข็งกับการงานนะเขาเองก็ ฝันเป็นจริงนะเนี่ย นักไล่ล่าความฝันฝันแล้วลงมือทำขยันหารักนี่ก็ได้พบรักกับคนอีกเต็มที่ ขยันหารักก็ได้ทำการงานที่รักด้วยหัวใจ คนสวยคนหล่อค่ะชอบแต่งตัว ได้ใช้ชีวิตสุขสบายนี่ก็ได้พบรัก แท้ รักในฝัน เขานี่ก็การเดินทางทำมาค้าขายได้ดีนอกถิ่นเกิดนะคะ งานศิลปะงานติดต่อคนไกล การโยกย้ายเดินทาง ก็ได้ พบกับความโชคดีขยันหารักได้ทำงานที่รัก ขยันการงานอย่างว่ากับงานโฆษณาประชาสัมพันธ์งานคอมพิวเตอร์งานทางไกลติดต่อค้าขาย การสื่อสารสำเร็จนะโชคดีกับงานนี้ ขยันค่ะคนขยัน ก็เมื่อขยันในงานที่รักเมื่อขยันการโฆษณาประชาสัมพันธ์สื่อค้าขายทางไกลเนี่ยก็ได้พบกับ ความมั่นคงได้พบคู่แต่ปางก่อน หมุนเวียนมารวยแล้วค่ะ เดินทางโยกย้ายก็มาพบกับครอบครัวใหญ่ค่ะมีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินเป็นผู้ที่เข้มแข็ง จากการผ่าน การทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยมานะคะ เสาในเรือนเสาค่ะเล็งไปที่ความรักเลยนะ ครอบครัวใหญ่ค่ะเล็งไปที่การงาน ได้ทำการงานร่วมกันกับคนไกลก็คือคนรัก คนดีนะชอบถือศีลสวดมนต์ภาวนานะคะกรวดน้ำอุทิศบุญกุศล ไม่มีเหตุบังเอิญนะคราวนี้ได้การเงินรายได้สิ่งที่ได้มาเลือดลมแข็งขันขยันนะเลือดลมดีค่ะ นะก็ได้มาพบกับชาวตุลนะ ความรักนี้ เป็น ผู้ที่มีชื่อเสียงค่ะนะเกี่ยวข้องกับผู้คนมากมายค่ะ ได้ทำความฝันเป็นจริงงานศิลปะ นะ สิ้นสุดการรอคอยนะก็ได้ครบทุกอย่างเลยค่ะ พบคู่ก็คือชาวตุล คู่ที่ร่วมงานกันมายาวนานก็ต่อยอดออกไปอีก ได้พบคู่แล้วก็โครงการระยะยาวต่อไปค่ะ เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะเป็นคนดีคนใจบุญสุนทานนะดวงตาเห็นธรรมใฝ่ธรรมะ ชอบถือศีลปฏิบัติธรรมมาพบคู่รักคนไกลนี่ก็ เป็นคนที่รักสงบนะคะ อันนี้ก็ได้ทำการงานอยู่เบื้องหลังร่วมกันกับคนรักคนไกล อันนี้ คู่บุญค่ะ นะเขาคนนี้คือคู่บุญค่ะ คู่บุญก็คือคู่เคยทำบุญร่วมกันมา เป็นเพื่อนเป็นญาติ ของคู่ร่วมกันมาก่อนได้ร่วมบุญ ได้เจอกันอีกครั้ง คบหากับคู่บุญ แล้วก็เป็นคู่แท้ด้วยนะคะนะ คู่แต่ปางก่อนนะคะ กงล้อกงเกวียนเริ่มทำงาน เป็นคนใจดี ชอบทำบุญสุนทานค่ะ คบกับคู่แท้นะอยู่ดีมีความสุขช่วยกันทำมาหากินค่ะสร้างครอบครัวนะมีครอบครัวใหญ่เลยค่ะ เสาในเรือนเสาเล็งไปที่การงานนะถ้าขยันทำมาหากินร่วมกันกับชาวตุลค่ะ นะเป็นคนเงียบนะคะ นะ รักสงบ คอยให้คำแนะนำมาอยู่เบื้องหลังนะทำงานอยู่เบื้องหลัง คอยเสริม ให้สามารถผ่านอุปสรรคไปได้ คู่แท้เคยร่วมบุญทำบุญร่วมกันมาก่อนตั้งแต่อดีตชาติ ข้ามภพข้ามชาติ จะได้ กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันอีกนะคะ เป็นคนที่ คิดฝันแล้วลงมือทำเป็นคนมี คำพูด ดี เกื้อกูลกันค่ะ พูดจริงทำจริง ไปดูคนรักใหม่ค่ะ คนเดียวกันนั่นแหละเนี่ย ไม่มีเหตุบังเอิญค่ะเนื้อคู่คู่บุญค่ะคู่บุญบารมีคู่ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันค่ะนี่เป็นคนดีค่ะ การเงินสิ่งที่ได้มาติดตัวจากคนรัก มีหัวคิดที่เริ่มดีนะคะ คนมีเสน่ห์นะคะ ได้รับการสนับสนุนค่ะ เลือดลมดีนะ คนไกลค่ะนะ คนไกลคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลค่ะมารุ่งเรืองนอกถิ่นเกิด เรื่องกายกำยำแข็งแรงเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีค่ะเป็นขาบุกรุกเข้าไปทำการงานเกี่ยวกับงานฟิตเนสดีมาก โครงการระยะยาวสืบทอดจากบรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายมาทำการค้า การเงินเลือดลมแข็งขันขยันเป็นนักเดินทางค่ะ ท่องเที่ยวมีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินพร้อม เป็นนักต่อสู้ชีวิตนะคะ ชนะการแข่งขันนะสติปัญญาสมองดีผ่านการศึกษามาจากต่างชาติต่างประเทศต่างถิ่น นะดูเรื่องโลกใบใหม่ของเขา ได้พบกับคู่เนื้อนาบุญนะคะครอบครัวใหญ่ค่ะ มีชื่อเสียง เทวดานางฟ้าจัดคู่มาให้ค่ะหมุนเวียนมาเจอกันในรอบ30 ปีต่อมา เรือเสาในเราเดินในเรือนเสาพุทธพันธะ มีโอกาสได้สร้างธุรกิจโรงเรียนโรงแรมห้างร้านใหญ่โตงานกสิกรรมงานอสังหานี้ ทำด้วย กับคู่นะเทวดานางฟ้าจัดให้ ไม่ประมาทความอุดมสมบูรณ์มาเยือน ก็ พอใจแล้วก็ทำการค้าติดต่อค้าขายเป็นนายหน้าต่อไปมีลาภผลฟลุก นักเดินทางติดต่อค้าขายชาวต่างชาติต่างถิ่นนะคะ เดินทางด้วยรถราเครื่องบินนะคะ คุณเหมือนนักกีฬามีพละกำลังแข็งแกร่งนะคะพลังนี่เหลือเฟือเลย เป็นนักต่อสู้ชีวิตได้ดีนอกถิ่นเกิดนะพบรักก็ได้พบกับคนที่เชื่อมั่นในตนค่ะ แข็งแรงค่ะกล้าหาญได้มาพบคู่ ที่ร่วมกันติดต่อค้าขาย ไม่มีเหตุบังเอิญค่ะทำดีทำความดีแล้วได้ดี ปลูกอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นนะชอบหมั่นเพียรนะเดินทางถือศีลปฏิบัติธรรมค่ะมีเทวดานางฟ้าคุ้มครองได้พบกับ เนื้อคู่คู่แท้ นะฝันเป็นจริงค่ะคนเดียวกันค่ะนะ คนในฝันนะคะทั้งคู่นะ คู่แท้รักแท้ คู่อดีตชาติตามติดกันมานะคะ ฝันถึงเคยคุ้นหน้าพบเจอกันมาก่อน อันนี้ก็เป็นคนหล่อคนสวยมีเสน่ห์นะคะได้ทำงานที่รักด้วยหัวใจรักนะ เป็นนักไล่ล่าทำความฝันเป็นจริงค่ะคนเดียวกันค่ะ คนเก่าคนใหม่ The Lover รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้านะจันทร์ชมตรูพุธนงเยาว์นะคนสวยคนหล่อบุคลิกดี นะเอวบางร่างน้อย สุขภาพแข็งแรงค่ะ คนไกลค่ะคนต่างถิ่นมาทำการค้าขาย ยศศักดิ์ตำแหน่งนี้ดีมาก นะมีชื่อเสียงค่ะ ฝันเป็นจริงเป็นนักไล่ล่าฝันคนเรามี แปลกแตกต่างไม่เหมือนกันนั่นก็คือ จะไล่ล่าความฝันให้อยู่มือพบรักคนไกล พบรักคนไกล เนื้อคู่ค่ะนี่ก็พบรักกับเนื้อคู่คนเก่งค่ะ เป็นครอบครัวใหญ่ที่สร้างธุรกิจ ร่วมกัน ได้ทำในสิ่งที่รักโดยหัวใจรักมีความรักก็ไม่แห้งแล้งและในยิ่ง จิตใจกว้างขวางนะคะ แผ่ขยายออกไปให้กับ คนไกลเจ้านายนะคนต่างถิ่นทำการค้า งานนี้ก็ได้พบกับชื่อเสียงประสบความสำเร็จกับสิ่งที่รักนะคะ มี เสน่ห์นะคะกับคนทั่วไปเสน่ห์มหานิยมค่ะทั้งคู่ จันทร์ชมตรูพุธนงเยาว์ ชาวตุลได้พบ กับคู่ ขยันนะเลือดลมดีอังคารราหูครูท่านทักเนี่ย ได้พบกับคน ขยันนะคะ เป็นนักต่อสู้ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตาค่ะได้ดีนอกถิ่นเกิด นักการเมืองนักปกครองค่ะ คำแนะนำให้กับ คู่แท้คู่บุญนะคะ ผู้ที่เคยฝันถึงกันมาก่อนนะ เจอกันก็เหมือนคุ้นหน้า ก็ร่วม ทำการงานที่รักร่วมกัน งานศิลปะค่ะ คำแนะนำนะคะแนวโน้มให้กับเพื่อนๆชาวราศีตุลนะคะ พระพฤหัสนะคะ คือเพื่อนการสื่อสารการค้าแล้วก็สิ่งที่ได้มานะคะอันนี้ก็ คนรักเนี่ยก็ชนะการแข่งขันนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีค่ะ งานประจำงานรูทีนนี้ก็ได้ใช้ปัญญาความสามารถ เป็นคนใจดีชอบทำบุญค่ะนะก็ลันลาแล้ว เป็นครูบาอาจารย์วิทยากรสมัยใหม่นะคะ คนทันสมัยนำสิ่งเก่ามาทำให้ใหม่ คนมีคุณธรรมค่ะ ปัญญาบริสุทธิ์ทายพระพฤหัสนะ ไม่ได้อะไรมาโดยง่ายค่ะ ได้ศึกษาเรียนรู้ถ่ายทอดวิชาความรู้นะอยู่ในระเบียบประเพณีชีวิตมั่นคงแล้วก็ได้พบรักกับคนต่างถิ่นที่นะ เป็นกับคนที่นี่แหละ เขามาเจอคนเข้มแข็ง คนเข้มแข็งอย่างชาวตุลนะคะ เชื่อมั่นในตน แต่รับผิดชอบการงานนะงาน ใช้ปัญญาความสามารถ งานเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นหลั่งไหลมา ก็ได้แต่งตัว การค้า ตามติดตลาดเอาใจวัยรุ่น เชื่อมั่นในตนกับปัญญาที่ได้มา ทำการสื่อสารค้าขาย พบรักกับคนอีกถิ่นที่หนึ่ง ได้รับ แรง คุ้มครองจากผู้ใหญ่ นะคะก็รอดแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุปสรรคปัญหา อ่อนน้อมถ่อมตน ก็ได้รับ ความรักและเคารพนะคะ นี่คือผู้นำที่แท้จริงนะอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับใคร รับผิดชอบชีวิตในแต่ละวัน ไม่ประมาทและไม่ประมาทเพราะความประมาทคือหนทางของทางเดินชีวิตที่ไม่แน่นอนนะคะ ก็ ประสบความสำเร็จนะคะดูแล รับผิดชอบหน้าที่การงานของตนเองฐานะ การงานนี้ก็ได้รับการส่งเสริม จากหุ้นส่วนคู่ค้าคนรักและการ มีโครงการระยะยาวจากปัญญา มีสติก็เกิดปัญญานะก็ดำเนินชีวิต ด้วย ความมั่นคงนะเป็นเศรษฐีแล้วค่ะ รู้คุณค่า กับสิ่งที่มีและสิ่งที่ได้มา บริหารการงานต่อไปค่ะ แล้วก็ การเงินร่วมกับหุ้นส่วนฝ่ายตรงข้ามคนรักคู่ครองนะคะ ก็ ไม่ประมาทกับชีวิตค่ะ ชีวิตมีความสุขนะจะให้ทุกข์ได้อย่างไรนะคะ คนทันสมัยค่ะ ชาลิตีใจบุญสุนทานนะคะ ชอบทำงานบุญงานกุศลค่ะ ใจดีใจบุญค่ะ เป็นพระผู้ใหญ่นะคะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองยิ่งมุ่งไปทางใฝ่รู้ความรู้ก็ยิ่งต่อยอดให้ชีวิตได้พบกับความมั่นคง Purpose มีจุด ประสงค์จุดมุ่งหมายฉายแสงสดใสค่ะ มีเป้าหมายค่ะ เป้าหมายก็คือร่วมกันกับ คนรัก ลูกค้าฝ่ายตรงข้ามโครงการริเริ่มสร้างสรรค์นี้ก็เกิด การเงินรายได้ ร่วมกันกับการงานและลาภผล รุ่งเรืองมั่นคง จากปัญญา ยินหยางค่ะ มีแข็งมีอ่อนมีนุ่มนะคะ ในดีมีเสียในเสียก็มีดีนะคะ Unity เป็นผู้นำชุมชนค่ะเชื่อมโยงเครือข่าย ถึงเพื่อนบ้านค่ะ เป็นนักโภชนาการค่ะปิดจ็อบค่ะมีชื่อเสียงสมฐานะ ใช้ชีวิตสมถะ ในแต่ละวัน ศีลเสมอมาเจอกันค่ะ พบคู่บุญค่ะ